ตอนนายโทรมาเป็นยังไงบ้างตอนเห็นข่าว
ก็นายก็โทรมาค่ะ แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนูก็สารภาพหลายๆอย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลายๆอย่าง
เออ
ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
อืม แววตาเรามันแวววาวเนาะ
ไฟปะคะ
เอาไฟมันแรงอ่ะจริงๆก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนเราใช่ไหมจ๊ะ
เออยังไงอาสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
เฟิร์นว่ามัน มันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ มันมันเพิ่งเริ่มอะเนาะอืม
ตอนที่นายโทรมาบอกเราว่า เฮ้ยฉันชอบแกนะอย่างเงี้ยตอนนั้นคือ
จบเป็นบทละครหนังเลย
ความรู้สึกเราอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงดากันดา
<laughs> ก็ตกใจค่ะตกใจแล้วก็
เรารู้มาก่อนไหมมีความรู้สึกก่อนไหม
มีมีความสัมผัสได้มาบ้างไหม
อะไรนะคะ
อืม
สัมผัสถึงความรู้สึกแบบมีกลิ่นมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
มีกลิ่นกลิ่นอย่างเงี้ยไหม
ก่อนหน้านี้คือจริงๆเขาดีกับเราอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้นเข้าหาเรามากขึ้นแต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลยอะค่ะ
อืม อืม แต่รู้แล้วแม้ว่านายแบบแปลกๆทำดีกับเราผิดปกติ
เขาดีอยู่แล้วอ่ะ
คือเสมอต้นเสมอปลายเราเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยมันจะพิเศษกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะพูดคุยกันเยอะขึ้นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะค่ะจน
ไอ้ที่
เออ
จนพูดเนี่ยจนโทรมา
ดีนี่คือไอ้ที่ดีก็รู้สึกไหมว่าเขากำลังจะจีบเรา
เราก็จริงๆเราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็แบบมันก็ไม่พูดไม่พูดไม่ได้อ่ะอืมพูดไม่รู้เรื่องใช่ทำฟันค่ะ
พูดไม่รู้เรื่อง
มึงบอกอย่าถามเนี่ย
อย่าพูดอายเขา
เออจริงๆเขาบอกแล้วคนรอบข้างเขาสังเกตพฤติกรรมของนายที่เปลี่ยนไปมั้ย
เออ เออเพื่อนเพื่อนเราหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขามีนับทักเราไหมว่า
อืม
ยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้น
อืมตอนจริงเฟิร์นเองในความรู้สึกของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันตั้งหลายปีห้าปีหกปีเงี้ย ช่วงพักๆหลังๆคือมัน peak ไหมหรือว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือน stable เหมือนเมื่อก่อน
ก็ก็ปกตินะคะคืออย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันดีมาแบบหลายปีมากๆเลยเพียงแค่แค่เรารู้สึกว่าอ๋อช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้นเป็นพิเศษแค่นั้นเองค่ะ
เขาคือก็โทรหาเราคุยกับเราเหมือนแบบอยากรู้จักเรามากขึ้นหรือยังไงฮะ
ใช่ อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะ
เออ
เฟิร์นเฟิร์นแล้วเฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้แบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมา แบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ
อ๋อก็คือตอนนั้นเลย
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช
ต่อนตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้ม
เออ
หรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
จี
ก็
หรือกรี๊ด
ยังยังค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็วก็พอเขาพูดอะไรมาเราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลายๆอย่างเลยจน
เออ
อ่า
แบบเออมันก็มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะมีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยกัน
อืม เรามองว่าตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ยถ้าพี่หนุ่มไม่เป็นแบบพ่อสื่อพ่อชักประกาศให้อย่างเงี้ยมันจะมีวันนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะจริงๆคนรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างเงี้ยกันหนู
แล้วความรู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะ
เออเขาสารภาพออกให้คนทั้งประเทศรู้เลยนะ
ในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเขาอยู่กับเราอย่างเงี้ยอยากมีเราตลอด
เออเออจำได้แม่นเนอะ <laughs> ก็ก็เราก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกๆกันช่วงท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันเนี่ยแหละค่ะ
อ่าไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
เออ
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะ เหมือนมันตกใจอ่ะ แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรเงี้ย
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
อ่าแล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่า
เออ
ถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ แล้วคนถามว่า
หนูจะรับไหมคะ รับไหมคะ
ว่า
ถ้าเขา
ใบเฟิร์นจะ
ไหมคะหนูจะรับไหมคะ
จะจีบแล้วหนูจะรับไหมคะ
ฮะ
ถ้านายจีบเฟิร์นจะรับไหมจ๊ะ
น้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
เปิดทางไหมครับเปิดทาง่ไหม
อา อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอยากให้เขาได้ยินจากปาก
อ่าแต่ทางบ้านอยากรู้ไง
หรือได้ได้ ได้เออ
ทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอางี้
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นแค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อือหือ
ตลอดตลอดตลอดที่ผ่านมาห้าปีที่รู้จักตั้งแต่เป็นเพื่อนจนจะมาวันนี้มันเปลี่ยนสถานะไปเขาเป็นผู้ชายยังไง
เขา
ข้างหลังข้างหลัง
เขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนเพื่อนหนูทุกคนมาตลอดใช
คนรอบตัวเรา
่
อย่างจริงๆคนก็บอกว่าทางมันเปิดตั้งแต่แม่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้วแม่หมูเปิดทางให้แล้วความสนิทสนม
ซ้อมรดน้ำสังด้วยนะ
แม่หมู love มาก
เออ การแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกันรู้จักกับแม่ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวกมันเพียบพร้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ตอบสิคะ
คำถามยาวมากคำถามถามว่าอะไร
อ่ะแต่รู้สึกยังไงว่าแม่
เออ
ไม่แบบ
หมูเขา
แม่หมู
ครอบครัวแบบ
open เราตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเรา
เออ แม่หมูไฟเขียวอะ
แม่หมูเขาเอ็นดูเราอ่ะ
อ่
อ๋อ
แม่หมูไฟเขียว
า
ก็ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศชอบเราอุ้ยบีบฉันทำไมนวดนวด
เออได้คุยค่ะก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหมหลังเป็นข่าว
คุยกับแม่แล้วคุยกับแม่แล้ว
แล้วพอหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์มันจะดูแบบเหนือไปอีกระดับจากเพื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มันก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งเนาะที่เฟิร์นก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆคุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะ
แต่เวลามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนอะหมายความว่านายเขาก็รอมาแบบหลายปีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเรามองว่ามันก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วไหมว่าเออเขาก็โอเคกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็คงเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็อะไรที่มันรีบร้อนไปก็คงไม่ดีแต่นายเขาเป็นคนที่กว่าเขาจะออกมาพูดหรือทำอะไรอะเฟิร์นเชื่อมั่นว่าเขาคิดมาดีมากๆแล้ว
เออเออ
เดี๋ยวตอนนี้เรียกตอนนี้
เราก็ อย่างอย่างเงี้ยเฟิร์นเขาเขินไหมเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้มีความรักมานานพอณวันนี้มันเกิด
โอ้ แรงนะ
ไม่หมายถึงไงที่ผ่านมาเราโสดตลอดไงพอในวันนี้มันเริ่มมีความรักมัน
เออ
มันรู้สึกยังไงบ้างมันกระชุ่มกระชวยมันสดใสแค่ไหน
ก็เฟิร์นว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็คือส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่กดดันหรือน่ากลัวอะไรเลย แล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐานคือความหวังดีอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงความหวังดีนี่มันก็คือความสบายใจของเราสองคนก็เลย
เราหวังว่าให้
ก็คือยังเป็นช่วงของการเริ่มต้นเนาะในการที่แบบ
ใช่
เป็นขยับจากออกจากกรอบ friend zone
ใช่ ค่ะ
เออ
จ๋าแต่ว่าเรายังยังไม่ทันจะ เริ่มเลยอะเนาะคนก็คาดหวังแล้วกับคู่เรา
เออ
อ่า
กดดันมาเป็นคู่รัก
สังคมตอนนี้กำลังกดดันว่า
ประหนึ่งว่าเราจะแต่งงานนะพี่ว่า
เออ
ไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยค่ะแต่เฟิร์นก็ได้เห็นนะคะว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เราแล้วก็เป็นห่วงเฟิร์นด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแต่สำหรับเฟิร์นคือเฟิร์นไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องกดดันอะไรเลยเป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆมากๆเลยค่ะ
เออมันมันเหมือนมีความ
เราหวังไหมครับเฟิร์นว่ามันแบบว่าสุดท้ายหลายๆคนอ่ะเขาต้องบอกว่าจะเหมือนในหนัง อนาคตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจบเหมือนในหนังอะไรเงี้ยเราคิดไหมเพราะว่านายก็ได้ถามไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวสำหรับตัวเราอย่างไงบ้าง
ก็คือก็อย่างที่เฟิร์นบอกเมื่อกี้ว่าเฟิร์นอยากค่อยๆรู้จักกับเขาไปนี่มันเพิ่งก้าวแรกจริงๆค่ะที่ทุกอย่างมันเพิ่งแบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแบบเป็นธรรมชาติเรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามากๆเลย
เออแล้วตอนนี้
เออและอย่างและอย่างพอเราพอน้องนายประกาศว่าจะจีบเรามันก็จะมีเพจแบบว่าทวงคืน
ทวงคืนใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นกับเออ
เออ
แล้วมีเพจทวงคืนน้องนาย
เออขยับมา
ตรงนี้เราจะกำมือ
ด้วย
เออ
ใครก่อนระหว่างน้องนายกับ แอดมินที่เขาจะทวงคืนเรา
เออขยับมาตรงนี้หน่อยนิดนึง
เราจะ holding เหตุการณ์นี้ยังไง
ขยับโอเค
เออ
ฮะ
ถูกแล้วเฟิร์นเฟิร์นมาฝั่งนี้ center อยู่ตรงนี้
ไม่ไม่เขาบอก
เอาแย่งกันเนี่ย
อ่ะต่อต่อต่อ
อ่ะยืนกลางๆ
มีตรงคืน
เออ
ก็เห็นแล้วค่ะก็น่ารักดีนะคนรู้สึกว่าสนุกดีคนก็เข้าไปอ่านแล้วก็ก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบเป็นทั้งกำลังใจคอยคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืนอะไรเงี้ยก็ทวงคืนกันตลอดไปนะคะสนุกดีชอบอ่าน
เออ
อ่าจุดจบมันจะเหมือนพี่แดนแพตตี้ไหมคะ
ค่ะ ก็อุ๊ย
ทวงคืนไปทวงคืนมาสุดท้ายเขาก็ happy ending อย่างเงี้ย
เออ
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
อ่าตอนนี้ใจเรามันขนาดไหนคะเฟิร์นมันมันว่างมาหลายปีแล้ววันนี้มันแบบมันมีคนมาเติมเต็มมันแบบยังไงบ้างคะ
ฟูไหม
มันก็ดีก็ดีค่ะ อืม
ไม่ใช้คำว่าใจฟูได้ไหมครับ
ก็เอาไปยิ้มยิ้มค่ะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอืม
ใจยิ้มเหรอ หลังจากที่นายให้สัมภาษณ์ไปได้มีแบบเจอกันไหมครับนอกจากคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะเขาก็ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
แต่มันจะไม่เก้อเขินนะถ้าคนจะจับตามองเราสองคนมากขึ้นกว่าเดิม
ก็เราสองคนเข้าใจค่ะเข้าใจ
เออได้เห็นแบบว่าโซเชียลหลังๆไหมคะที่แบบว่าพอน้องนายออกมาประกาศคือคนก็ไปรุมแบบทั้งในกองละครน้องนายเองก็แกล้งแกล้งน้องนายกันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีอย่างนั้นบ้างไหม
เออเราไม่ได้ออกกองละครก็เราก็ยังรอดอยู่ค่ะ
อ่าเราก็จะมาเจอนักข่าวแบบนี้แหละ
ก็เพิ่งมาเขินตอนเนี้ยค่ะตอนนี้โดนแซวขนาดนี้ก็โดนแซวโดนค่ะโดน
เราโดนแซวเยอะไหมเฟิร์น เราโดนแซว
เออตอนนี้ก็คือหลังออกเป็นข่าวคือยังไม่มีโอกาสได้แบบไป คุยกันไปเจอกันจริงจัง
คุยโทรศัพท์ค่ะใช่
อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะมันน้องนายถ่ายละครอะเนาะ
ในทำงานใช่
อืมจริงๆเรามีอะไรจะฝากถึงน้องนายบ้างไหมเพราะน้องนายเขายังฝากมาให้พี่มาถามใบเฟิร์นมีอะไรจะฝากถามน้องนายบ้างไหมพี่ไปถามให้
มีนัดกันเนี่ย เออ
ไม่มีแล้วดีกว่าค่ะ
หรือว่าเราคุยกันไปหมดแล้ว
วันที่นั่งดูคลิปวันที่นั่งดูคลิปนายให้สัมภาษณ์อะแล้วเขาออกมาพูดแบบนั้นอะ เป็นยังไงคะอาการเรา
ก็ไม่น่าต่างกับทุกคนนะคะ
เออ
เออก็ก็
เราก็เขินเหมือนกัน
ใช่ก็เขินค่ะจริงๆก่อนก่อนที่เขาจะออกงานนะเขาโทรหาเรา
อืม
เขาก็บอกว่าวันเนี้ยเขาจะออกอีเวนต์นะเขามีสัมภาษณ์
อ่า
เขาขออนุญาตพูดเรื่องหนูได้ไหม
เออ
หนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดตรงขนาดนั้นนะ
เออเออ
ดูกี่รอบวนไปครับ
สองค่ะ
สองโอ้
อะไรนะดูวนสองรอบเลยเหรอ
ดู เออวนไป
ว้าว
ให้มันชัดเจนไงเออ
พอแล้วอย่าแซวอืม
อย่างความสัมพันธ์เรียกว่านับหนึ่งได้ไหมใบเฟิร์น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้นะคะ เฟิร์นว่าได้
ได้
เออนับหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวก็มีสองสามสี่ห้าหก
ก็คือนับหนึ่งจากเพื่อนเป็นแฟนใช่ไหมที่เข้าใจถูกไหม
สาธุ โอ้ยก็มันมันก้าวแรกมากๆเลยค่ะเพราะที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมนึงอะไรเงี้ย
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหมก็เป็นยังเป็นการศึกษากันเพิ่มเติม
ยังยังค่ะ ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอกไง
อ่าบอกใครบอกโซเชียลเลยไม่ต้องบอกใคร
สรุปยังไงนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดนะตอนนี้
คือเฟิร์นก็ไม่ได้ไปหาคำเรียกเขาอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น step ที่ดีแค่นั้นเองพูดไม่ชัดเนาะ
เออ
เออ
รอบที่แล้วนายเขาฝากผ่านสื่อไปแล้วรอบนี้เฟิร์นจะฝากบอกอะไรนายผ่านสื่อไหมคะ
เออไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปบอกด้วยตัวเอง
บอกหน่อยอยากรู้
ไม่บอก
อยากรู้ว่า
ไม่เอา
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงหน่อยสิ
ไม่ได้
เอออ่ะแต่เอาอะไรนะก็ให้ติดตามเนาะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคู่เราเนาะ
จ้าก็ให้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อน แล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หลังจากนี้ก็แซวได้อะไรได้
แซวได้แต่อย่าแรงมากค่ะ
เออหนูเขินเหรอ
ไม่นะ พอแล้วเหรอไฟ
แพ้กุ้งเหรอวันเนี้ย
อย่าแซวเยอ
แต่ไฟแดดแรง
อ๋อไปเลย
ะ
แดดแรง
อ่ะอ่ะอ่ะเรื่องราวดีๆไปแล้วนะคะติดตามกันอ่ะเรื่องต่อไปอ่ะเชิญค่ะ
พอแล้ว
อ่ะกูเหรอ
มีเหรอ
เรื่องดราม่ากับพี่หวานเจี๊ยบ
อ่า
เออเป็นยังไงบ้างกับตรงนั้นเพราะคนเอามา
เฟิร์นเห็นเหมือนกันค่ะเห็นรูปในรูปมันอาจจะดูเหมือนรุนแรงเนาะแต่จริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเฟิร์นกับพี่หวานก็สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
อืม
อืม
จริงๆในคลิปนั้นก็คือพี่เขาก็ไม่ได้กระชากแรงถูกไหมมันเป็นเหมือนแบบ
ใช
acting เราด้วยใด
่ ใช่
การแสดงกันหมด
โอ้จริงๆมันไม่มีอะไรค่ะจริงๆตอนเกิดเรื่องหรือทวิตเยอะๆพี่หวานก็โทรมาโทรมาคุยแล้วก็แบบขอโทษจริงๆมันไม่มีอะไรอยู่แล้วพอเล่นกันเสร็จตรงนั้นก็มีการพูดคุยสัมภาษณ์ปกติค่ะ
ๆเออเออ พี่หวานเครียดไหมพอจากที่แบบเป็นกระแสแล้วคนไปโจมตีพี่หวานว่าพี่หวาน
เขาน่าจะเป็นห่วงหนูมากกว่ากลัวว่าเดี๋ยวหนูต้องออกมาตอบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกแม่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล
เออแต่ส่วนตัวเวลาเฟิร์นเล่นกับเพื่อนหรือคนที่สนิทอะมันก็จะเป็นแนวแนวนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบบางทีก็ไม่ตั้งใจเนาะบางทีเราไม่รู้ว่าภาพที่ออกไปมันดูเป็นยังไงอย่างเงี้ยพี่หวานก็ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
เออก็ไม่ต้องดราม่าเนาะ
ใช่ไม่มีอะไรค่ะ
เฟิร์นไม่ได้โกรธพี่หวาน
ไม่เคยเลยไม่เคยโกรธพี่หวานเลยค่ะ
เออ เอออ่ะโอเคค่ะ
อ่าอ่า
ขอบคุณค่ะและนี่คือการสัมภาษณ์นะคะของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ เออ
เออเต็มยศเลยวะ
เออ
เยอะ
อ่ะเฟิร์น
สวยไหมคะ
อ่ะ
insert insert insert
เดี๋ยวเราจะซูมแก้มใกล้ๆเห็นไหมแก้มแพ้กุ้งเป็นสาว
<laughs>
แก้มแพ้กุ้
makeup makeup makeup
ง
อุ้ยตัวแหวน
เออแหวนใครหรอ
ลูกค้า
อ๋อแหวนลูกค้าโอเค เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
ให้ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะ